โดนผักมันลูกเอาใหม่นะอะตาฟามี่ตาฟามี่ก่อนอะ่ะเอาอันไหนแล้วเลี้ยนี่สองค่าสองสีขาว ไม่เคยจ้หันน้าไปต้องหันหน้ามาทางนี้ตัวมาลามาตาแม่นะเสีบรอจเวลคีเจก็เข้ากับเหมือนเดิมตอมนจะได้เยอะ แสดงว่ากระดูกมันหายอยู่ในรถแน่เลยมันเหลือนิดเดียวคิวกล้าเล่นไหมยิวเล่นไหมเราเคื่อไปตามแม่สองไปแม่สองคิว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 หมามันนับมือะนะมือสองสองจะไปไหนหนูเดี๋ยวเดี๋ยว่ะ คิวเล่นไหมคิวไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาน่น่ะคิวกลัวอันห้าอันแล้วมึงเกบให้เก็บมาห้าอันห้าอันนะคิวนะหนึ่งสองหนึ่งแล้วว้าวววว้้า